นี่เลยเราจะมาปล่อยสกุชชี่ตามนี้ ดูให้จบนะแล้วจะทิ้ง ID Line ไว้คลิปจบนะ เริ่มจากชิ้นแรกกันก่อน เป็น แซนด์วิช ของคาเฟ่ดีเอ็นนะ ปี 2014 น่าจะแล้วแหละ <coughs> น่าจะแล้ว ตำนี้ อันนี้จะเป็นลายเส้นนะ ชิ้นนี้ราคา100 บาท ต่อไปก็จะเป็น นี่ลายเส้น อันนี้เราจะให้บอลเชนไปนะ ไม่ใช่บอลเชนในตัวนะ นุ่มสโลมาก ชิ้นนี้ ออกไปในราคา 50 บาท ไม่มีแพ็กเกจนะ ต่อไปก็จะเป็น เม็ดดอกของไอบูมไม่มีแพ็กเกจ ตำหนิ แล้วก็ ลายเส้นนะ ตรงนี้จะเป็น เปื้อน สี ราคา 150 บาท ต่อไปก็อันนี้เป็นของขายของจิ๋วๆนะ มีหลายลาย ทักมาขอดูรูปได้ รูปตามนี้เลย ชิ้นละ เท่าไหร่ดี 10 บาทเท่านั้น อันละ 10 บาทนะ ต่อไปก็จะเป็น เขาเรียกว่ายังลบ เป็นรูปต่างๆ มันจะแกะออกมาได้อะ ใครที่เคยเล่นจะรู้ อันนี้ของขายนะ แล้วก็ มันจะมีบอลเชนกับแท็กแบบเนี้ย แบบนี้บอลเชนก็จะไม่เหมือนกันนะ จะเป็นรูปแบบเนี้ย ขอขายในราคา ชิ้นละ 20 บาทเท่านั้น ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโคซองของคาเฟ่ดีเอ็นนะ ตำหนิแตกทั้งตัวเลย <coughs> ลายเส้น จะมี ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าแท็กขาด ใครสั่งเดี๋ยวจะ แปะสกอตเทปไปให้ ทีนี้ขอปล่อยในราคา 70 บาท ต่อไปเป็นแกะนะ เป็นแกะยูมิโนะเอ้ยไม่ใช่ แกะของ ลายเส้น แท็กนะ ไม่มีกาชาปองนะ แล้วก็เป็นอะคริลิกแท็กกับ ปักกี้อะไรต่างๆ ไม่มีตำหนิ ความนุ่มสโลว์ ชิ้นนี้ขอปล่อยในราคา 220 บาทเท่านั้น นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นนี่ คากิโกริของชวา นี่ก็จะเป็นแท็ก นี่นะแพ็กเกจ ครบ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นลายเส้น ตำหนิแตกทั้งตัวเลย นี่นะ ขอคนรับตำหนิได้แล้วกัน นุ่มสโลว์ นุ่มสโลว์มาก ชิ้นนี้ขอปล่อยในราคา 300 บาท 300 บาทเท่านั้นนะ ไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปก็จะเป็นในนี้ มี นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีตรงนี้ อันนี้ไม่มีตำหนิ ตำหนิก็จะมีแถวนี้ แพนด้าบัน ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิ ไม่มีตำหนินะคะ ชิ้นนี้ก็ไม่มีตำหนิ ของในนี้ทั้งหมดราคาชิ้นละ 5 บาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจที่ ชิ้นไหน สามารถทัก ID Line ตามนี้เลยนะ รับกสิกร ID Line รับโอนอย่างเดียวนะ ไม่รับตู้บุญเติม ไม่รับ Wallet ลงทะเบียน 30 EMS 50 บาท สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ